ไหมนั่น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 อืมอืมอืม
หอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อย
หอมน้องหน่อยเร็ว
ไอจีจุ๊บแก้มไอจุ๊บแก้มน้องหน่อยเร็วๆจุ๊บแก้มน้องหน่อย
อุ้ยโอ้มันจะได้คือเลี้ยงง่ายจัง
อุ้ย
บ่ให้บ่หอม
อุ้ยหันหนี หันหนีแล้ว
นี่ตาย่าปันก็สวยมาดูสินี่ตาสวยสวย
แค่ว่าที่โอกินเสือน่ะ
ปากก็สวย ปากก็สวย หอม
เดี๋ยว
หอมน้องหน่อยแม่จะเอาน้องให้เร็ว แม่กับพ่อจะเอาน้องให้ไปเที่ยวครั้งนี้แหละรับรองว่าได้น้องมาแน่นอน
อืมอืมอืม
อืม
ได้น้องมาแน่เลย
คือนางอึ่งแล้วปะนี้
ไอจีมาหาพ่อมา
ให้มือเศร้าเนี่ยโอ้
ให้เห็นยัง
ยบ่มีมองสิอยู่
คน เอาได้ใจ คนมาย่อมไหม
อุ้มอุ้ม
หายเป็นชั่วโมงเมื่อเช้า
โอ้ยแต่นายเลยเว้าอยู่ดีๆบัดสิให้ให้คักให้แน่
ใครจะเศร้าอะไรยังมาเศร้า
ให้สิได้ไปเที่ยวที่ ให้สิได้ไปเที่ยวที่
ให้สิแม่อุ้ม
พ่อแม่อุ้มเลยให้บ่ให้แม่นั่งให้แม่ยืน
ดีดูน้องไอจีดูน้องเร็วๆดูน้องดูน้องหน่อยดูน้องหน่อย
มาอยู่กับย่าปันไหม มาอยู่กับย่าปันไหม
ได้ยินเหรอไป
คนจะหยอกน้องนะเนี่ย หยอกน้องเร็วๆ
เอาหอมหอมหอมนี่จะถ่ายรูปนี่
หอมอีกเลยหอมอีก
หอมเร็วฮะรักน้อง
หอมน้องอีกไหม ฮะ
รักน้อง
อืออือ
จะกินขนม
คุณจักเศร้าได้เลยนี่เศร้าใส่ขนมหมดได้เลยนี่
รักน้องกอดน้องกอดน้องเอจีกอดน้องเร็ว กอดน้องรักน้องรักน้องกอดน้องหอมน้องเร็ว
กดน้องไว้ไว้ ดี กดน้องไว้ นั่นนั่น
ไหนนี่ยัง
เดี๋ยวก็น้องให้น้องกิน
เอาขนมให้น้อง
เอาก็น้องให้น้อง
กอดน้องหอม
นั่น นั่น
ไอจีน้องกินยังไม่เป็น
น้อง กอดหอมน้อง
เดี๋ยวให้น้องกินเดี๋ยวให้น้องกิน
น้องกินไม่เป็น เดี๋ยว
ระวังเลือดแตนหน่อยเดี๋ยวตัวนี้
บ่
มื่นไว้
บ่ บิ๊กปั๊บเลยวะ
หอมไหมจุ๊บไหนคนอยากจุ๊บน้องไหม ไหนใครบอกว่าจะมาเลี้ยงน้อง
แก้มจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อย
หืม น่านน้องคุยด้วยแล้ว
แก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อย
น้องคุยด้วยแล้ว
เอาหอมหน่อยนะ หอมหน่อยนั่นนั่นน้องจิตยมหัวอยู่นั่น
จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บยืนขึ้นจุ๊บ
จุ๊บน้องเนี่ย
ยืนขึ้นจุ๊บ
จุ๊บไว้
แก้มจุ๊บแก้ม
จุ๊ บ
แก้มแก้มมาถ่าย
จุ๊บ
จุ๊บแก้มน้องหน่อยจุ๊บแก้มน้องหน่อย
โอ้ยชื่นใจชื่นใจน้องก็ชื่นใจ แอล จี ก็ชื่นใจอีกครั้งลูกอีกครั้งเก่งมากเลยจุ๊บ
เอาอีกไว้
จุ๊บอีกจุ๊บ
จุ๊บอีกจุ๊บอีก
อ่ะ
อีกจุ๊บ
จุ๊บอีกจุ๊บอีก
จุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บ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 
จุ๊บอีกจุ๊บแก้มจุ๊บแก้มน้อง จุ๊บแก้มน้องหน่อย
ไอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
จุ๊บแก้มจุ๊บแก้ม
ชื่นใจจังเลย
น้องบอกเก่งย่ออีกแล้ว เห็นไหมน้องหยอกไอจีแล้วนั่น
อย่า อาจ๋าจ๋าจ๋าไว้ไว้ จ๋าน้องไว้
น้องหยอกไอ้ละวันนี้
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้ม
ไป
เว้ยมันบอกนะ
ไอจีพูดกับน้องหน่อยเร็ว ไอพูดกับน้องหน่อย
น้องชื่ออะไร น้องทีโอ ทีโอ เรียกทีโอเร็ว เรียกน้องเร็ว
เอฟจี เห็นว่าน้องเอิ้นเอฟจี
ทีโอ
เอฟจี เห็นว่าน้องเอิ้น เอฟจีอันน่ะ จีอันน่ะ
จุ๊บเลยจุ๊บแก้ม จุ๊บแก้ม
จับมือน้องจับมือน้อง จับมือน้องสิ
ไปสั่งกับบอแซนบีดนั่น
มือน้องหน่อย
บ่สั่ง
อุ้ย
ฮะ
ว้าย ว้าย
เอาก็ไปบอกแม่ที่ล่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อย อ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย
เฮ็ดไว้ไว้ปันสีบานว่าสันมื้ออื่นเช้าจะเช้าว่าสัน
อ่ะจุ๊บแก้มน้องหน่อย เดี๋ยวมาส่งเจ๊ตีหาเลย
เออป้าเสียว
ตีสองตีสอง
ป้าเสียวมากินกับกาแฟตอนเช้าอุ้ยดีดีมันบ่ได้ขนาดโอ้ยดีดี